สวัสดีครับผม garagevtec ครับนี่วันนี้พาเจ้าตัวน้อย kaicar ครับผม Autozam Az-1 นะครับผมมาถ่ายทำเอ่อเก็บรายละเอียด before after ครับ มาเก็บเอ่อในเรื่องของ รูปรายละเอียดก่อนจะทำเพราะว่าคันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อรายละเอียดหมดเลยนะครับผมทั้งคันเลยเขาเรียกว่า full restore คือเก็บใหม่ทั้งหมดภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ตัวห้องเครื่องช่วงล่างหมดเลย วันนี้เรามา ถ่ายทำเป็นอัลบั้มเก็บไว้ให้เจ้าของรถไว้ดูด้วยครับคนจะถามว่าเคยเห็นแล้วก็คือสงสัยเนาะว่า มีแต่คนถามผมดีกว่าว่ารถคันนี้คือรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยนะครับ ผมเลยจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับผม ก็คือรถคันนี้นะครับ มันเป็นการร่วมมือระหว่าง ค่ายรถยนต์ Mazda กับ Suzuki นะครับผมทำออกมาเลยชื่อว่า Autozam Az-1 นะครับผมคือรถคันนี้ผลิตเห็นดูหน้าตาดูแบบเก่าๆอย่างเงี้ยครับ เป็นรถใหม่นะครับผมผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ ปี เก้าสอง ผลิตออกมาขายเพียงแค่ สี่พัน กว่าคันนะครับ สี่พันสามร้อย โดยประมาณเท่าที่ผมจำได้นะครับผม ถ้าญี่ปุ่นเขาจะเรียกรถแบบนี้ว่าเป็นรถ kei car kei car ก็คือเป็นรถ ไซส์เล็ก ไซส์เล็กที่สุดของบ้านเขาเลย นี่ไงครับ ประตูเปิดเท่ไหมครับ เป็นประตูปีกนก เป็น manual นะครับผม เราใช้ประตูปีกนกเปิด นี่ภายในก็จะเล็กๆแบบนี้ เบาะที่นั่งต่ำๆ อารมณ์ feel แบบโกคาร์ทเลยครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เครื่องยนต์ หกร้อยหกสิบ ซีซี นี่ กระจกข้างเป็นมือหมุนนะครับ เห็นไหม เวลาเราเปิดนี่ กระจกมันจะบานเล็กนิดเดียวเองนะ ต่อกันในเรื่องของรายละเอียดรถดีกว่าครับผม เอ่อ ตัว Autozam Az-1 เนี่ยนะครับผม เป็นรถ หกร้อยหกสิบ ซีซี ครับผม เครื่องวางหลังเทอร์โบนะครับผม มีแต่เกียร์ธรรมดาเท่านั้น จะไม่มีเกียร์ออโต้เลยนะครับผม เอ่อ เป็นเครื่องขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผม ระบบทุกอย่างจะอยู่ที่ล้อหลังหมด เอ้ให้ดูด้านหลัง ท่อเขาจะเท่ๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ พวกชุดอินตรงอินเตอร์อยู่ด้านในหมดอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเปิด นี่ให้ดูเครื่องยนต์เห็นไหมครับ เครื่องเขาเล็กนิดเดียวนะครับผม หกร้อยหกสิบ ซีซี เทอร์โบ เทอร์โบซ่อนอยู่ข้างในนู้นมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้เรารื้อออกใหม่หมดเลยครับ ทุกอย่างทำใหม่ถ่ายไว้ให้ดูสภาพนะครับ เนี่ยพวกนี้เรารื้อ restore หมด เครื่อง overhaul ด้วย เปลี่ยนชุด เอ แหวนลูกสูบทุกสิ่งอย่างหมดเลยอันนี้ในส่วนของเครื่องนะครับอันนี้ด้านหน้าครับก็จะสภาพนี้อันนี้ก็คือเดิมๆหมดเลยนะครับที่เห็นด้านหน้านี้หม้อลมเบรกก็เล็กนิดเดียวเห็นไหมอย่างพวกเนี้ย เดี๋ยวเรารื้อออกหมดเห็นไหมครับพวกเนี้ย ที่เห็นนะไฟเบอร์หมดเลยนะทุกสิ่งอย่างครับแก้มข้างฝากระโปรงโป่งหลังเนี่ยเป็นเป็นพลาสติกพูดผิดขออภัยครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องรื้อออกหมดเนี่ยพวกชุดนี้ตาม step เราครับ restore ใหม่หมดเดี๋ยวให้ดูไว้ทำถ่ายไว้ให้ดูคร่าวๆเนี่ยรถเล็กนิดเดียวรถเล็กนิดเดียวรถน่ารักครับผม ป่ะ นี่เห็นไหม ไฟเบอร์ไหมใช่ไหมดูใยเขาเห็นไหมครับอันนี้เป็นฝากระโปรงแต่งแล้วด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งแล้ว นี่อย่างดูภายในนะครับเห็นไหม รถผ่านการใช้งานมาพอสมควรเบาะย้อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จัดการใหม่หมดเนี่ยพวกนี้พวกเบาะไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวเราทำได้ใหม่หมดทุกอย่างรถคันนี้ค่อนข้างดีนะครับสภาพค่อนข้างดีเลยแต่ว่าเจ้าของอยากให้มันดีกว่านี้ ขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยครับที่ไว้วางใจเราให้เรา มารื้อประกอบทำใหม่หมดทั้งคันครับผม body ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ได้ยินเสียงไหม body เป็นไฟเบอร์หมดนะครับผมเป็นไฟเบอร์พลาสติกไม่ใช่ไม่ใช่ไฟเบอร์ขออภัยครับเรียกว่าเป็นพลาสติกดีกว่าเป็นพลาสติกทุกชิ้นนะครับ ตัว body ที่เป็น frame เนี่ยครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับผมเนี่ยทุกชิ้นเลยเห็นไหม นี่ครับเป็นพลาสติก ข้อดีของเขาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะเรียกรถประเภทนี้ว่ารถ kaicar นะครับรถ kaicar แล้วก็ ตัว Autozam Az-1 เนี่ยจัดเป็น หนึ่งใน สามสิ่งหายากของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับโดยรถ kei car ประเภทนี้เขาจะเรียกกัน เอ บี ซี จะต้องเก็บถ้าใครมีครับจะต้องเก็บทั้งหมดสามรุ่น A คืออะไร A ก็คือคันนี้นะครับ Autozam Az-1 B ก็คืออะไรครับ B ก็คือ Honda Beat ที่ผมเคยทำไปแล้วคันสีขาวนะครับ C คืออะไรครับ C คือ Cappuccino ครับนี่ครับก็คือเขาจะรวมกันเป็น A B C เขาจะถ้าเหมือนเรียกก็เรียกเป็นเขาเรียกอะไรนะ จตุรเทพไม่ใช่ผมผมว่าลืมลืมไปละคล้ายๆถ้าเป็นของพวกยุคเก้าสิบที่เราเป็น King King ก็จะเป็นพวก Supra อาร์ สามสิบสอง อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ แต่เนี้ยก็คือจัดว่าเป็น King ของ kei car ดีกว่าเนาะไปนี้ผมก็พามาดูคร่าวๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมกันใน เพจนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูว่ากระบวนการขั้นตอนการรื้อประกอบของเราเป็นยังไงความคืบหน้าเป็นยังไงครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม garagevtec โรงรถฮอนด้าไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ